สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันก่อน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง fun volleyball กันนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์แรกนะครับที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราเนี่ยจะแข่งในนามทีมชาติปีนี้นะครับก็คือในรายการ VNL นั่นเองครับซึ่งก็ใกล้แล้วนะครับใกล้ถึงแล้วสำหรับรายการ VNL ครับอีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับโดยสำหรับ VNL ปีนี้เนี่ยจะเริ่มแข่งในวันที่ 4 มิถุนายนนี้ครับไทยเราจะไปแข่งที่สนามแรกที่ปักกิ่งประเทศจีนนั่นเองครับโดยจะเจอกับทีมชาติโปแลนด์ครับเบลเยียมตุรกีแล้วก็ฝรั่งเศสโอ้โหซึ่งก็ทั้ง4ทีมเนี่ยที่ไทยต้องเจอนะครับเป็นทีมจากยุโรปทั้งหมดเลยครับงานนี้เนี่ยสนุกสุดมันแล้วก็เจองานหนักมากๆเลยนะครับสำหรับสาวไทยเจอบล็อกสูงใหญ่ทั้ง4ทีมเลยครับสำหรับ4ทีมเนี่ยแอดคิดว่ามีโอกาสชนะก็น่าจะเป็นทางเบลเยียมกับทางฝรั่งเศสนะครับส่วนโปแลนด์กับตุรกีเนี่ยมีโอกาสชนะแต่ว่ายากมากๆเลยครับเพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยมีเอสหลักที่หนักหน่วงก็คือโปแลนด์ก็มีทางสตีเซียกนะครับส่วน ตุรกีก็มีทางวากัสคาราเคิร์ตโอ้โหงานนี้เนี่ยรับรองได้เลยว่าสนุกอย่างแน่นอนครับซึ่งสำหรับรายชื่อนักกีฬานะครับสมาคมวอลเลย์บอลไทยเนี่ยก็ได้ส่งรายชื่อไปทั้งหมดนะครับ30รายชื่อเลยทีเดียวโอ้โห เยอะมากเลยครับก็มีทั้งตัวหลักนะครับนักกีฬาตัวหลักตัวดาวรุ่งแล้วก็หน้าใหม่เนี่ยเพียบเลยนะครับจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวเรามาเช็คมาดูกันเลยดีกว่าครับไปดูแต่ละตำแหน่งได้เลยนะครับจะเป็นตามนี้เลยนี่ครับสำหรับตำแหน่งแรกก็จะเป็นเซตเตอร์นะครับก็จะมีด้วยกัน4คนคนแรกก็คือทางกนกพรนะครับแสงทองเป็นน้องเนยนะครับ20ปีสูง171คนที่2เป็นณชนิชาใจแสนนุกนิกนะครับ26ปีสูง172คนที่3เป็นพรพันธ์นะครับพี่ผู้พรพันธ์32ปีนะครับสูง173แล้วก็ อีกคนหนึ่งในตำแหน่งเซตเตอร์ก็จะเป็นทางณชนิชาแซ่เล่านะครับก็เป็นดาวรุ่งหน้าใหม่ครับ16ปี178โอ้โหเป็นน้องใหม่คนนี้ตบซ้ายนะครับแล้วก็เป็นคนที่ถนัดซ้ายเนาะก็อาจจะมีจังหวะ2ให้ได้เห็นบ่อยนะครับสำหรับเธอคนนี้ต่อมาก็เป็นตำแหน่ง outside hitter หรือว่าหัวเสานะครับก็จะมีด้วยกัน9คนเลยทีเดียวครับคนแรกก็เป็นทางคนนี้เลยครับศศิภาพรจันทวิสูตร27ปีสูง178โอ้โหมาแล้วนะครับสำหรับเธอคนนี้เชื่อว่าปีนี้เนี่ย ต้องระเบิดฟอร์มออกมาดีอย่างแน่นอนครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเธอก็หลุดทีมชาตินะครับหลังจากนั้นโค้ชอ๊อตก็เรียกกลับมาครับก็เชื่อว่าโค้ชอ๊อตน่าจะเห็นอะไรในตัวเธอนะครับถึงได้เรียกกลับมา คนที่2เป็นอัจฉราพรคงยศครับกัปตันเพียว29ปีสูง180ต่อมาเป็นดลพรสินโพนะครับยูฟ่า20ปีสูง175คนต่อไปเป็นบุ๋มบิ๋มนะครับชัชออนโมกศรี25ปีสูง182ต่อด้วยวดิศราศรีทาเลิศ19ปี 173 คนต่อไปก็จะเป็นน้องหน้าใหม่นะครับก็จะเป็นทางนุชนาถนะครับหอมพิทักษ์ 18 ปี 178 ต่อด้วยกาญจนาศรีใสแก้วครับ 18 ปี 180 ต่อด้วยสุภาวดีพันวิไลครับ 17 ปี 185 คนนี้สูงมากเลยนะครับ เป็นหัวเสาที่สูงมากๆเลยของวอลเลย์บอลไทยในตอนนี้ครับ น้องแคบหมูเนาะ แล้วก็คนสุดท้ายในหัวเสาก็จะเป็นทางกติกาแก้วพิน 30 ปี 171 แอดชอบมากเลยนะครับสำหรับกติกา เพราะว่าเป็นคนที่ตัวเล็กนะครับ แต่ว่าคล่องตัวแล้วก็ตบหนักมากๆเลยครับ ก็รอดูว่าจะได้รับโอกาสไหมในปีนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นตำแหน่ง Opposite Spiker นะครับ หรือว่า B หลัง จะมีด้วยกัน 5 คนเลยนะครับ คนแรกก็จะเป็นทางบีมนะครับ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ 26 ปี 180 ต่อด้วยโมเมธนชาสุขสด 24 ปี สูง 180 คนต่อไปก็คือวิรัญยุพานะครับ 22 ปี 182 คนต่อไปณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ 18 ปี 180 คนต่อไปก็จะเป็นทางนันนภัสนะครับ 20 ปี 173 แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางณัฐิมากุกแก้ว 25 ปี 180 ก็เป็นใบเตยนะครับ มาแล้วปีนี้ครับ ตำแหน่งต่อไปก็จะเป็นทาง Medium Blocker หรือว่าบอลเร็วฮะ คนแรกก็จะเป็นทางทัดดาวนึกแจ้ง 31 ปี 186 ต่อด้วยหัตถยาครับ 31 ปี 180 คนต่อไปไก่วิมลรัตน์ 23 ปี 180 ต่อด้วยวารุณีนะครับ 20 ปี 183 คนต่อไปสศิธรเจตตะครับ 17 ปี 180 แล้วก็คนสุดท้ายในบอลเร็วก็จะเป็นทางน้องเปียโนนะครับณัฐริกาวสารครับ 17 ปี 181 ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายก็คือลิเบโรมีด้วยกัน 4 คนเลย คนแรกก็จะเป็นทางจิราภานางหัวหนองครับ 23 ปี 165 ต่อด้วยปิยนุชแป้นน้อย 35 ปี 171 คนต่อไปนิชากรวันศุกร์ครับ 19 ปี 157 แล้วก็คนสุดท้ายนะครับเป็นทางกัญญารัตน์คำวง 19 ปี 168 ครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับรายชื่อ 30 รายชื่อของนักกีฬาไทยที่ส่งไปใน VNL ปีนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับรายชื่อในแต่ละสนามเนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ ว่าใครได้ไปสนามไหนกันบ้าง แต่เชื่อว่าตัวหลักทั้ง 7 คนเนี่ยได้ไปแน่นอนครับ ปีนี้เพียวก็เป็นกัปตันทีมนะครับ มาดูกันว่าจะพาทีมไปได้ไกลแค่ไหน จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอติดตามครับสำหรับเจนนี้นะครับ คนที่เคยเป็นกัปตันก็จะมีพรพรรณครับปิยนุชแล้วก็ทัดดาว แล้วก็ปีนี้เป็นอัจฉราพรเนาะขออัปเดตข่าวสารวอลเลย์บอลหญิงโปแลนด์กันหน่อยครับ ล่าสุดเนี่ยก็มีโปรแกรมแข่งอุ่นเครื่องกับทีมวอลเลย์บอลฝรั่งเศส บัลแกเรีย แล้วก็สวีเดนด้วยครับสำหรับโปแลนด์ แล้วก็ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดทั้ง 17 รายชื่อที่จะไปสนามแรก แล้วก็มีการเผยชื่อกัปตันทีมที่จะเป็นกัปตันทีมในปีนี้ด้วยนะครับ ก็คือเธอคนนี้เลยครับแองเนสกา คอนเนลุกครับ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ เธอคนนี้ก็รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมแทนวอลลอสนะครับที่เพิ่งเลิกเล่นวอลเลย์บอลทีมชาติไป ซึ่งแคเนลุกเนี่ยก็เป็นบอลเร็วของโปแลนด์นะครับ ซึ่งสูงมากๆ สาวไทยจะผ่านบล็อกเธอได้หรือไม่ รอดูแล้วก็รอติดตามครับ ในนัดแรกในวันที่ 4 มิถุนายนนี้ครับ เวลา 14 นาฬิกา โปแลนด์นี่ก็เอาจริงเอาจังทุกรายการเลยนะครับ เพราะว่าในทุกรายการก็จะส่งตัวหลักมาเพียบนะครับคือจัดหนักทุกรายการเลยจริงๆสำหรับโปแลนด์ โค้ชก็เป็นทางลาวารินีนะครับสำหรับโปแลนด์ครับ จะเป็นตามนี้เนาะอ่ะ ปีที่แล้วก็จบอันดับ 3 นะครับ มาดูกันว่า ปีนี้เนี่ยจะจบอันดับที่เท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยครับ สวัสดีครับ